อืมคือบ่เว้าล่ะ
กราบสบายดีทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง ปันบ้านเฮา ภาษาไทยปันบ้านเฮาภาษาลาวปันบ้านเฮาพิมพ์แนวเลิกก็ขึ้นเนาะใน Google หรือใน YouTube เชิญหาแนวเลิกขึ้น วันนี้ เฮาจะพาทุกคนเบิ่ง การหาขุดจี้หลอ หรือบางบ้านเขาก็เอิ้นว่าจิโป้มแต่บ้านเฮาเอิ้นจี้หลอเนาะ เฮาจะมาขุดสองคนเนาะ ซึ่ง ฝนตกมื้อซื่นนั่นเนาะ แต่มื้อนี้เป็นมื้อที่สามมื้อที่สองหรือมื้อที่สาม เพราะว่าจี้หลอน้อยมันจะอ้อเนาะเวลาฝนตกใหม่ๆมันจะเห็นคุยมันเนาะถ้าฝนมีตกมันก็มีเห็น คุยมัน ตามที่เฮาว่ากับทุกคนว่า เวลาฝนตกจี้หลออ้อจี้หลอน้อยอ้อเฮาจะเฮ็ดคลิปขุดจี้หลอให้เบิ่งเนาะ แต่มื้อนี้เฮาก็ได้มาเฮ็ดตามที่เว้าเนาะ เดี๋ยวต่อไป เฮาจะให้เบิ่งตอน ขุดจี้หลอเลยเนาะ หาคุยมันก่อนเนาะ ตอนนี้เฮามาลงลงมาฮอดเฮอหน้าแล้วเนาะเฮอหน้าก็คือหน้าของตัวเองแล้ว เฮาลงมาในไฟล์เนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่เฮาเห็นแล้วคุยนึงนี่เห็นบ่คุยจี้ล้อนี่ คุยนี่น้อยนี่เห็นบ่ทุกคนเห็นอยู่บ่ ลองขุดมึงด้วยหั่นขุดด้วย เห็นบ่ เฮาจะมาขุดสองคนเนาะเนี่ยนี่หูมัน เดี๋ยวเฮาเบิ่งหูมันก่อนเนาะ หูมัน สองน่ะจี้ล้อยังไม่ทันปงปีเนาะจี้ล้อน่ะมันยังน้อยอยู่กำลังกำลังจะปงปีเนาะขุดตามเฮอหน้าน่ะฝนต้องออกมาใหม่เฮาจะเห็นคุยมันเนาะเดี๋ยว เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเดือนห้าเนาะเดือนเดือนสี่นี่เนาะ แต่เดือนลาวมันเป็นเป็นเดือนห้าแต่เดือนสากลเอิ้นเดือนเอิ้นเดือนสี่แล้วเนาะ ให้เดียว ซับละ อืม จีล้อ ซับละ แต่บางบ้านก็เอิ้นมีคือเดียวเนาะเอิ้นจิโป้มเนาะ หน้าคุยนี่เฮ้ยเบิ่งคุยนี่คุยนี่ก็แม่นนะนี่ คุยนี่ เดี๋ยวโขเบิ่งนะฮัน
โอ้ยอะ
คุยนี่หูน้อยมาเบิ่งมาเบิ่งคุยนี่นี่คุยนี่
มา
คุยนี่แม่นแล้วนี่ เดี๋ยวโขเบิ่งโขหูเห็นนะแฮเห็นว่าหูมันนะ เห็นเนาะ หูนี่เห็นหูมันก็ป้องแล้วเนาะหูมันนะ พอจีล้อมันยังไม่ทันปงปีเนาะยังน้อยอยู่แต่มันก็มีถึงมีถึงก็ว่าน้อยเกินไปเนาะก็พอดีคุด เพราะว่าถ้าเราซื้อกินอยู่ในเมืองเนาะ เราซื้อกินอยู่ในเมืองนะมันอยู่ในตลาดนะเขามาขายนะ วิญญาณมันนะมีมีแล้วมีแต่ร่างกายมันนะซื้อมากินมันก็เลยมีแซ่บไปเลยนี่คือเราขุดสดๆแล้วเมื่อโคน่ะแซ่บ แต่ก็เว้าไปก็มันจะคงจะตามใจกับ คนที่อยู่ในเมืองซื้อกินอยู่ในตลาดเนาะคงจะตามใจเขาก็ขอโทษนะเด้อแต่มันเรื่องจริง เพราะว่าค่อยก็เคยอยู่เนาะ เห็นเนาะ นี่ เห็นว่า จับอีกด้วย นี่ นี่เต้นนักร้องอยู่นี่เห็นเนาะ พออันนี้นะวิญญาณมันยังครบเนาะร่างกายก็ยังครบพอซื้อกินอยู่ในเมืองนั้น วิญญาณจักไปเฉลยกินกันมีแต่ร่างกายมันมีแซ่บมานะทุกคน เดี๋ยวเราเบิ่งอีก นี่ นี่ คุยนี่ก็แม่นนี่ ต่อมาคุยนี้ แล้วว่าคุยนี้ เดี๋ยวเราเบิ่งเนาะ มันลายเนาะอยู่ตามพื้นนานี่มันลายกี่ล้อน้อยเนี่ย เอาฝนตกไหมนะมันลาย ฝนตกไหมนะเขาจะเห็นคุยมันแม้นอื่นเนาะเวลามันคดนะ คันฝนมีตกมัน ดินมันแห้งนะมันมันคดนะเขามีเห็นคุยมัน อืม อืม ยังมีสั้นปงปีนะกำลังพอดีโคเนาะจีรอนี่ ตัวนี้มีเยอะไปเลยเนาะตัวนี้น้อยนึง เราต้องหักกาวเนาะถ้ามีหักกาวมันดองเนาะเวลาเราไข่เอาตัวคองนะ หัก เดี๋ยวเป็นเซมก่อนเซมนี่มีมีโอเคไปเลย เอาเซมตัวนี้มีโอเคเนี่ยพุด เดี๋ยวเราเบิ่งคุยนี่เนาะ คุยนี่ เฮาโคเฮาหูมันก้อนขุด ขุดโลดมันก็จะเห็นหู นี่ เบิ่งนี่หูมันเห็นบ่ นี่หูมันนี่ นี่ เดี๋ยวขุดเอาเบิ่ง มื้อนี้เฮาจะขุดเอาพ่อโคกินแรงเนาะ พอเดี๋ยวนี้ห้าโมงเลยนะ เฮามาหากินแรง คือเฮาอยู่บ้านนอกเฮาจะหากินแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะเฮาเป็น ปลอดสารพิษ เฮาไม่ต้องซื้อ อยู่บ้านเฮา เพราะซื้อเฮาก็มีเงินซื้อเนาะเฮาอยู่บ้านนอกเฮามีมีเวลาหาเงินตื่นมาก็ไปหาไปโชน ที่จริงก็ไม่ได้ไปให้ไปโชนเนาะตื่นมาก็นอนเว้น เว้าคืนชื่อเนาะเว้า คือเจ้าของลูกมันชื่อเนาะ นี่ตัวนี้ใหญ่นี่ตัวนี้ นี่ใหญ่นี่ นี่ ดีก็อยู่ในเมืองซื้อกินมีแต่วิมีแต่ห่างกายมีวิญญาณ นี่วิญญาณนี่ยังยังอยู่นี่ <laughs> หมอตามใจคนอยู่เมืองอะคนที่ซื้อกินน่ะ เฮาได้กินธรรมชาติเฮาเอาได้ เดี๋ยวเบิ่งฮู้ต่อไปเนาะ ตามมาตามมา เบิ่งคุยนี่นะมีอยู่คุยนี่
อืมคือบ่เว้าล่ะ
โอ้ใหญ่ใหญ่ เอ้ย ใหญ่ขนาด เดี๋ยวเบิ่งอีกคุยเนาะ เนี่ยเบิ่งคุยนี่คุยนี่ใหญ่นี่คุยนี่ ใหญ่หนึ่ง อืม โอ้ตัวนี้ใหญ่เนี่ยตัวนี้ บักใหญ่หนึ่ง นี่ ใหญ่นี่ เบิ่งคุยนี้นี่ แม่มันต้องอยู่นี่ต้องโข โคหาเห็นแล้วโคหา อยู่ฝั่งนั้นก็มีเห็น คุยนี่ตัวใหญ่ด้วยคุยนี่ เป็นหูเห็นเนาะคันเป็นคูเนาะโคหาหูมันจะเห็นหูมันเนาะหูกระโปงกระโปงเขาเนาะหูมันก็ไม่ได้เลิกไปเลยเนาะคนเอาไปสักพักหนึ่งก็ได้ไม่ได้เลิกไปเลยประมาณเดินเดินเพื่อว่ายามเลี้ยงควายนะประมาณเดินเดินเก้าประมาณนี้แหละนี่ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะตัวนี้ใหญ่อีหลีตัวนี้นี่คือจะปงปีละประมาณเดือนเก้านะจิล้อมันออกหันนะช่วงดำหน้าแล้วนะนะช่วงนั้นนะจิล้อมันหันอันนั้นนะปงปีแล้วนะไข่แล้วช่วงนั้นนะแต่ช่วงนี้เดินเดินห้าเดินห้าแต่ว่าเขายังไม่ทันตกกาดอกยังไม่ทันฮอดโดยสงกรานต์นะสงกรานต์ทันฮอดประมาณอีสิบมื้อประมาณนี้แหละฮอดสงกรานต์ช่วงนี้นะฝนตกไหมนะจิล้อน้อยมันอ่อนนะเนาะก่อนช่วงเดือนเก้านะเดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้านะช่วงนั้นนะยามเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเดินดำหน้าแล้วนะจิล้อมันปงปีแล้วนะมันหันแล้วมันไข่แล้วนั่นนะตัวนี้มันยังน้อยอยู่อีกประมาณจังน้อยเนาะสงกรานต์แล้วเนี่ยเข้ากับพากันตกกากับพี่ที่เฮงไปเลยเดี๋ยวต่อไปเขาก็จะเฮ็ดคลิปการอึ่งให้ทุกคนเบิ่งเนาะเดี๋ยวตอนนี้ฝนยังไม่ทันตกแห้งฝนตกพอค่อยๆเนาะน้ำยังไม่ทันออกน้ำยังไม่ทันเต็มเฮือหน้าถ้าฝนตกแห้งๆน้ำเต็มหัวหน้านะเขาจะเฮ็ดการอึ่งให้ทุกคนเบิ่งเนาะการอึ่งการกบการเขตเนี่ยอืมดอกจึนๆๆแล้วผู้อืมต่อไปก็สิเฮ็ดการคลิปเฮ็ดคลิปการแมงขนูนแต่มีฮู้แมงขนูนอ้อหรือบ่เนาะเพราะฝนมันต้องมีแห้งอิงตามฝนทั้งหมดถ้าฝนต้องแห้งนะของกินธรรมชาติมันจะหลายเนาะอืมอืมคุงนะตัวนี้น้อยตัวนี้มีเยอะไปเลยนี่นี่คุยนี่เยอะนี่คุยนี่คุยนี่เยอะนี่อยู่พุ่นอยู่ข้างนั้นมันแม่นอยู่หั่นเอออยู่ทางนั้นแหละ
อืม
โคหาโทนมันล่ะตัวนี้แม่นติ
อืมบ่เห็น
เดี๋ยวเราเปิดคลองเขาเบิ่งเนาะขุดพอขุดมาได้สักพักเนาะตอนนี้เราเมยขุดแล้วรู้มันจะได้น้อยได้หลายใช่ไหมเลยขุดเอ้ยไปมาแล้วไปมาแล้วอ๋อดองไปหมดนะโอ้มีฮักกาบ่นี่นี่นี่ไปมาละเห็นเนาะเฮาขุดได้สักพักเนาะนี่ทิ่มไปเลยบาดนี้ดองไปหมดละเฮาได้ประมาณนี้แล้วเนาะเพราะว่าดินมันจะแข็งเนาะเฮาหาขุดยากเนาะเฮาก็ขุดได้เพียงช่ำนี้เนาะจีหลอมันยังทันใหญ่ปะเลอเฮาคลิปนี้เฮาก็เฮ็ดเพลงช่ำนี้เนาะให้ทุกคนเบิ่งซื่อเนาะก็ขอขอบใจที่เสียสละเวลามาเบิ่งคลิปเฮาจนต้นจบเนาะก็ถ้ามันมีดีมั่งเลยก็สามารถคอมเมนต์มาติชมได้เนาะก็มีเพียงช่ำนี้เนาะคลิปนี้ขอขอบใจสบายดี.